รีวิวรถในค่ายครับมื้อนี้ ทาทาซีนอนครับ เครื่อง ฝาแดง กระทะหน้า ขอบสิบหก นี่นี่ที่เด็ดครับที่เด็ด พาเองครับนี่ ขอบสิบห้ายางเจ็ดจุดห้าครับ มันยางหกร้อยครับ สังเกตเลยครับใหญ่
รถบ่ทันฮอดอยู่นั่น
ใหญ่ได้สามตันกว่าครับ
เอาขึ้นหัวบ่ลงอยู่นี่ไหม
ของจริงเขาเลยเนี่ย <coughs> อ้าวมีห้อยเปลี่ยนปั๊มน้ำ ห้อยเปลี่ยนปั๊มน้ำ power ยางโก อ๋อ สายเนี่ยมันน้อย สายเหลี่ยเนี่ยมันน้อย
สายเหลี่ยสายใด สายก็ปะ เป็นหยัง
วันที่ครับ
จับจุจับจุ จับจุ
เป่าตัวกับเป่าปากถังนี่ตัว ดูดบ่ได้กับเป่าตัวเนาะ
บ่ลงบ่ลง ตามโพดบ่
อ๋อ
ไปกิน